Hello MONSTIEZ คริสต์มาสนี้มีเบมอน แต่ก่อนอื่นขออวยลูกสาวก่อนนะคะว่าทำได้ดีมากหลังจากที่เปิดขายบัตรในรอบ presale เนี่ยโซเอาภายในไม่กี่นาทีนะคะทุกคนล่าสุดอันนี้แววมา แต่ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าบัตร World Tour รอบแรกของเบมอนสตาร์ทที่ Seoul วันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นี้โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้รอทาง Official ยืนยันนะ อันนี้เป็นแค่ข่าวลือข่าวเล่าอ้างเพราะแอดก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ไม่ได้ เพราะว่าจะสมัครสมาชิกเว็บไซต์นะคะ ก็ต้องมีเบอร์ของเกาหลีนะ ซึ่งแอดก็ไม่มีนะคะ ไม่มีเพื่อนอยู่เกาหลีเลยสักคนเดียวทุกคนไม่สามารถสมัครได้จริง ๆ อันนี้ต้องรอ อันนี้ต้องรอเลยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสนั้นไหมเพราะว่า วาย จี คือเงียบมาก วาย จี คือเป็น Official ที่พึ่งพิงอะไรไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าข่าวสารใดๆนะ แอบบ่นนะอันนี้นะข่าวต่อไปนะคะ เป็นที่ฮือฮากันทั้งวันแล้วก็คือ BABYMONSTER นะคะ ได้ตอบรับขึ้นแสดงในงาน เอส บี เอส กาโยแดจอนนะคะ stage ใหญ่ปลายปี ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนั่นก็คือคริสต์มาสพอดีเลยค่ะทุกคน ถึงบอกว่าคริสต์มาสนี้มีเบมอนนะจ๊ะ ก็รอดูได้เลยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยจะ kill stage ได้แบบยอดเยี่ยมขนาดไหนนะคะ ซึ่งในรอบนี้นะคะไม่ได้มีแต่เบมอนที่ไปนะคะ ก็จะมี Treasure แล้วก็รุ่นพี่อย่าง ทู เอนตี้วัน ก็ไปด้วยเช่นเดียวกันเอออันนี้ก็ไม่รู้จะมี stage เซอร์ไพรส์ด้วยไหมนะคะ เพราะว่าศิลปินในค่ายของ วาย จี ไปถึง สาม วงเลยนะ โอ้ไม่ธรรมดานะคะ ในรอบหลายปีนะคะ ล่าสุดเนี่ยรู้สึกจะเป็น Blackpink ปี สองพันสิบแปด นะคะ หลังจากนั้นก็ห่างหายไปอย่างยาวนานนะคะ กับเวทีกาโยดาจอนนะ รอดูความปังของลูกสาวเราได้เลยนะคะ แล้วศิลปินค่าย วาย จี คือร้องสดมาทุกยุคนะจ๊ะ เชื่อว่าน้องๆ เจ็ด คนนะคะ เอา stage อยู่อย่างแน่นอน รอดูความปังของลูกสาวกันได้เลย ก็ในยุคบริหารของหยางฮยอนซอกนะคะ ก็มีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดตลอดนะข่าวต่อไปนะคะก็เป็นความปังไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ หลังจากที่ประกาศว่าเพลง Drip นะคะ มียอดวิวทาง YouTube เนี่ยครบ หนึ่งร้อย ล้านไปแล้วนะคะ ล่าสุดตามกันมาติดๆนะคะ ก็คือ Click Clack นั่นเองนะ ก็ครบ หนึ่งร้อย ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เก่งมากปรบมือ แล้วก็ล่าสุดของล่าสุดนะคะ เพลง Love in My Heart นะคะ วาย จี ก็ได้ปล่อย teaser สั้นๆออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นท่อนร้องของไอเต้ารุกะนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นรุกะนะ ไอเต้ารุกะน่ารักมากทุกคนอู้น่ารักอะไรได้ขนาดนี้ ก็น่าจะเป็นโทนโทนแนวนี้ค่ะ ภาพก็จะออกแนว น่าจะเป็น snapshot แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์แบบ Lomo Lomo หน่อยๆนะคะ เชื่อว่าเดี๋ยวจะเป็นเทรนด์ในการถ่ายภาพต่อไปในอนาคตของเด็ก gen ใหม่นะ ปังมากปังเวอร์นะคะ ลูกสาวเรานะ มีเรื่องให้อวยได้ตลอดตลอดนะคะ วันนี้ก็มาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
이제 온 세상이 다 내 것 같아. Give you all.
Love the love in my heart.